เขาบอกฉันแล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไร
เขาบอกว่าฉันแล้วมันจะกินข้าวได้ ไอ้นะไอ้กัญชาดองน้ำผึ้งนะ เราก็ว่า มันได้เวลามันก็ฉันอยู่แล้วข้าวมัน ได้หรือไม่ได้ก็เท่านี้แหละได้ก็เท่าเดิมไม่ได้ก็เท่าเดิม ตักมาก็ต้องกะแล้วกะอีกแล้วมันจะเป็นคนตักข้าวเขี่ยแล้วเขี่ยอีกนะ ตักเอ๊ะมันหนึ่งคำเกินแน่นอนก็ตักออกเอ๊ะคือแบบมีน้ำพริกไว้เอาเพิ่มอีกหนึ่งคำนี่ไงนะประมาณนั้นนะจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยจะเป็นการควบคุมตัวเองด้วยฝึกตัวเองด้วยฉันแบบไหนที่มีไม่ให้มันน้ำหนักเพิ่มฉันแบบไหนไม่ให้มันมีที่หมอห้ามเนี่ย เพราะงั้นเลยไม่รู้ ดื่มน้ำผึ้งดองกัญชาแล้วมันฉันได้หรือไม่ได้ไม่รู้ประมาณนี้แหละเท่านี้เลย
ไม่เคยเหมือนกัน
ใช่ไหมกัญชาเคยใช่ไหม
ไม่เคยอะที่ว่าเอากัญชาดองน้ำผึ้ง
นี่เขาทำให้โยมอะไรที่ให้มาวันนั้น ที่เราไปอบสมุนไพรอ่ะนู้น อบตัวนะเป็นหมอเขาไปบอกให้เป็นหมอ
ยา
เขาเป็นแค่สองตัวเหรอคะที่ผสมกันไม่ได้มีเหล้ามีอะไรใส่ลงไป
เรา
กินแล้วดึกกินข้าวได้อย่างเงี้ย
แค่กัญชาใส่ไปใน
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแล้วก็แช่ไว้แค่นั้นแหละ
แต่ที่เขาแช่เนี่ยมันไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวมันทั้งต้นทั้งกิ่งทั้งอะไร
ก็ใช่นะครับ
แน่นขวดหมดนะ
กัญชาทั้งห้า
ฮะ
รากต้นใบ
เพราะมันไม่มีผงเลยมันมีแต่ก้างเลยนะเรามองเข้าไปไม่เห็นมันอยู่ขวดมืดๆนะแต่เท
นี่มัน
หนึ่งช้อน แต่มันก็
มีผลอยู่ที่ใบไม่ใช่เหรอคะไม่ที่ก้าน
ที่ดอก ดอกมัน
ดอกมันเหรอ
แต่เขาดอกมันเมาใช่ไหมอาจารย์ออส
ครับ
แต่นี่มันมีครบทุกอย่างเลยในขวดนั่นนะ
ดอก
นี่หมอว่าเขาให้มาคนละขวดวันนั้นเจ้าวาดคนละขวดใช่ไหม
ตอนนี้
ดอก สกัดได้
เข้าสภาผ่านด้วยยาที่จะกลับไปเป็นยาเสพติดอีก
มันพืชล้มลุกอะ
เพราะมันมีโทษมาก
เป็นยาได้แต่ไม่ใช่ให้มาเสพไม่ให้เสพ
เพราะในนี้เขาบอกเป็นพวกตระกูลมัชชะใช่ไหมของมึนเมา ต่างๆฝิ่น กัญชาเป็นต้นที่นอกจากสุราเมรัยแล้วได้ชื่อว่ามัชชะที่เรามายกพูดอยู่บ่อยๆนะ แล้วอะไรอีก
ท่อมได้ท่อม
นะ
กระท่อมกับมึนเมา
ต้องทำ
เดี๋ยวนี้มันมีเยอะเกินตำรากระท่อมในนี้ก็ไม่ได้พูดถึงนะ
ครับ
แล้วก็มีไอ้ยาบ้าอีกอันนี้ก็ตำราผลิตแทบไม่ทันเลยนะ แต่เขาพูดกว้างๆคือมัชชะกันแล้วกันว่าทำให้มึนเมาเสพติดควบคุมสติไม่อยู่ มันก็อยู่ในตระกูลนี้แหละเป็นที่ว่าเป็นบ้าใช่ไหม สมัยก่อนปีโน้นอาจารย์ออดปีสร้างวัดป่าธรรมสุขอ่ะ ไอ้ตะจุก อัดเทปก่อนเดี๋ยวไปเอ่ยชื่อเขาอีกเขาจะพาดพิงก็นะตะจุก
ครับสอง
ใส่ใส่
อ้าวแล้ว 4 คูณ 100ล่ะมีปัญหาไหม
ยา
4 คูณ 100
นี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
คูณ 100
สี่คูณร้อยก็คือ
มีอะไรบ้าง
คืออะไรอ่ะฉันไม่รู้อ่ะ
กระท่อมยาแก้ไอแล้วอะไร
เออ
รู้แต่เป็นของกระทอม
อีกสอง สี่อย่าง
สี่
กระท่อมยาแก้ไออะไรอีกนะแก้ไอ
เออ
ไม่รู้จัก
กระท่อมยาแก้ไอ
อันนี้มันมีผลอะไรไหม
ลิโพ
เอออะไรอีกอัน
อะไร
ยาแก้ปวดป่ะ
นั่นแหละมาต้มใส่กันแล้วก็นั่นแหละ4 คูณ 100
อ๋อ
มันเหมือนกับไอ้นี่ไหมยาบ้าสมัยก่อนไหม
ไม่เหมือน
ไม่กระท่อมเนี่ยโดยปกติของคุณสมบัติเขาเนี่ยก็คือทำงานกลางแดดเนี่ยเขาเราคือตัวเจ๋งเลย
ชอบแดด
ตัวท่อม
ถ้ากลางแดดอย่างเงี้ยแดดเป็นเปรี้ยงเนี่ยกินกระท่อมเข้าไปนี่ไม่มีปัญหาเลย
สู้แดด ไม่ร้อน
4 คูณ 100กินแล้วมันเป็นอะไรคะอาจารย์
มันก็เมา
ขยันนะครับ
เมาแล้วก็
เมาแล้วมันจะขยันได้ไง
เมาแล้วก็มีปัญหาไง มีปัญหากับพวกเราเนี่ยนะ
พญานาค
แต่ก่อนยาบ้านี่ไม่เมานะ
แต่ก่อนเขาเรียกไม่ใช่ยาบ้า
มันขยันจริงๆฉันแล้วทำงาน
เขาเรียกยาขยัน
เอายาขยันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นมีรูปม้านะอาจารย์ออด
ใช่
เป็นรูปม้าติดอยู่
ชื่อภาษาฝรั่งเรียกป๊อปปิ้น
เขาก็
ปิ้นดี
กินกันทำงานโอ้โหขยันขันแข็งกัน แต่ไม่ติดนะอาจารย์ออดไม่ติดนะไม่ติดสมัยก่อนนะกินก็ทำงานนี่
ต้องเวลาจะทำงานก็ต้อง
ตอนหลังเขาก็ประกาศเป็นยาเสพติดยกเลิก ก็มายาทางใจ
ยำใจเหมือนกันใช่ไหม
ทางใจก็กินแล้วดีด
กินแล้วดีด
ต้องทำยาบ้าเพราะว่าทำจากปุ๋ยยูเรียใช่ไหม
ยาบ้าเนี่ยมันเอาหลายอย่าง
เขาบอกว่าทำจากไอ้กระโหลกไฟ
เศษของ
ไม่ใช่ปุ๋ยยูเรียเหรอ
เศษของฝิ่น
เห็นเขายาที่ประชุมยาบ้าอาละวาดเมื่อไหร่ก็เข้าแต่ร้าน
ฝิ่น เขาผลิตมาเป็นเฮโรอีนแล้วมันจะเหลือกากมาเอามาผสม
ดูร้านปุ๋ยอย่างเดียวเลย
แล้วไม่รู้หรอก4 คูณ 100ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยก็ไม่รู้พญานาคได้ยินมานานแล้วแต่ยังไม่เคย
พญานาคประมาณ2 3 3 4 ปี
วัยรุ่น
มันศัพท์ใหม่ๆที่ว่าสิ่งเสพติดมันเยอะเกินที่เราตำราที่เรียนมามันก็พูด
สุเลยถามว่ามันคืออะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงวงการครับ
มันทำมาใหม่ไม่ใช่แม่โขงไม่ใช่อะไร
นี่แถวแปดริ้วเพียบเลย
นะ
4 คูณ 100ค่ะอาจารย์
สารเคก็เมา
คืออะไรอ่ะ
สารเคกาว
ป่ายาง
ดมดมเหมือนกัน
S28 ก็เพิ่งมารู้ที่นี่แหละ S28
ดมกาว
S85
S85 S85
S28
S85 มานานแล้วค่ะอาจารย์
S28 นมผงอาจารย์
ไม่ใช่นม S28 มันเป็นนมทารกค่ะ
นะเอา85ใช่ไหม S85
S85
ไม่รู้เรื่อง
หนูรู้จักแต่ไอ้นี่ค่ะทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย
อะไรไม่รู้ ต่อไปใหญ่
ใหญ่พอ
ได้พัก
พาออกนอกเวทีไป ผู้ที่ดื่มสุรา
แล้วค่ะมาอีกย่อหน้าหนึ่งข้างล่างค่ะ
นะ
เมื่อกล่าวตามความเป็นจริงแล้วในศีลทั้งห้านั้นการดื่มสุราเมรัยที่เป็นเหตุแห่งความประมาทย่อมมีโทษมากส่วนศีลสี่ข้อมีปาณาติบาตเป็นต้นเหล่านี้ไม่มีโทษมากเหมือนการดื่มสุราเมรัยเพราะการดื่มสุราเมรัยนี้ย่อมกระทำให้ผู้นั้นเป็นบ้าอันเป็นอันตรายต่อมรรคผล การดื่มสุรานี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะบุคคลที่กระทำทุจริตต่างๆที่ผิดกฎหมายก็ตามไม่ผิดกฎหมายก็ตามที่ปรากฏอยู่ในโลกทุกวันนี้ก็เนื่องมาจากสุราเป็นเหตุเป็นส่วนมากแต่บุคคลโดยมากนิยมการดื่มสุราฉะนั้นจึงมองไม่เห็นโทษหรือแม้ว่าจะเห็นโทษแต่ก็ไม่อาจกล่าวแสดงโทษของการดื่มสุราให้ปรากฏได้เพราะตนเองก็ชอบดื่มอยู่แล้ว หรือถ้าตนเองไม่ดื่มญาติพี่น้องของตนชอบดื่มจึงทำให้เกิดความเกรงใจไม่อาจว่ากล่าวได้ ด้วยเหตุนี้สัปปุรุษทั้งหลายจึงเปรียบเทียบสุรานี้เหมือนกับหัวหน้าโจรสัปปุรุษ ที่ใช้ลูกน้องให้ไปทำการทุจริตต่างๆตนเองเป็นแต่ผู้บงการและถ้าลูกน้องนั้นถูกจับได้ผลจะปรากฏว่าลูกน้องผู้กระทำนั้นตกเป็นจำเลยที่หนึ่งหัวหน้าโจรตกเป็นจำเลยที่สองข้อนี้ฉันใดผู้ดื่มสุราแล้วกระทำทุจริตผลที่ได้รับก็คือผู้นั้นย่อมไปเกิดในอบายภูมิในการที่ได้ไปเกิดในอบายภูมินี้เจตนาที่เกี่ยวกับการกระทำทุจริตของผู้นั้นย่อมตั้งอยู่ในฐานะเป็นจำเลยที่หนึ่งเจตนาที่เกี่ยวกับการดื่มสุราย่อมตั้งอยู่ในฐานะเป็นจำเลยที่สองฉันนั้น การอธิบายกาเมสุมิจฉาจารจบ
สาธุ
สาธ
จุบบริบูรณ์ทางกายกรรม3แต่ข้อสุรานี่แถมให้เพราะไม่ได้กล่าวไว้ใน
ค่ะ
กรรมบททั้ง10แต่กล่าวไว้ในศีล5เพราะเราเรียนอกุศลบท10ในกายกรรม3ก็จะสงเคราะห์ว่าสุรานี่แม้ไม่ได้กล่าวไว้ในกุศลบท10ก็สามารถนำไปสู่อบายได้เพราะเปรียบเสมือน หัวหน้าโจรคนที่ดื่มสุราแล้วจะไม่ผิดศีลข้อ4ที่เหลือเป็นไปได้ยาก
สี่ข้อที่เหลือ
ว่าพอเมาเสร็จแล้วก็อยากจะฆ่าสัตว์ เมาเสร็จแล้วก็ลักทรัพย์ก็ได้เมาเสร็จแล้วนี่ล่วงกาเมก็ได้ เมาเสร็จแล้วนี่ร้องเพลงก็ได้
ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพราะด้วยค่ะ
บ่นก็ได้ ฮะ
ร้องเพลงเพราะ
พอได้แล้ว เพราะมันกล้าไง มันไม่อาย
ทำได้
กล้าเอาเต็มที่แสดงเต็มที่
สารพัด สิ่งที่ไม่เคยทำก็ทำ
ได้หมด ข้อนี้
เขาเรียกว่า
ได้หมด
acting อะไร
ห้า
acting เต็มที่เลย
ศีลห้าเนี่ย
มันอาจหาร
ศีลห้าไปหมดเลย
หลายคนถึงบอกว่า
สัปปุรุษ
ต้องให้มันตึงๆหน่อยมันถึงทำอะไรมันเพลินๆ
อาจารย์อาจารย์
นะ
ผมในเรื่องเนี้ยจริงๆนะ
สัปปุรุษ สัป สัปปุริส
คนอื่นอาจจะบอกไปงั้นนะผมเองนี่มีความคิดย้อนแย้งมากเลยนะ
อืม
เพราะตอนรุ่นผมเคยไปกินเหล้าแล้วผมไม่รู้สึกเลยอย่างนี้เลย
อืม
แต่ว่าแสดงว่าเราไม่ได้กินนะกินนะไม่กินจน เป็นอย่างนั้นนะพอเราก็ไปลองกินดูไม่เห็นเป็นไงนะมีแต่มึนหัว
นี่ก็ดื่มไม่ได้
แล้วไม่เห็น
อืม
มันใจกล้าตอนไหนผมก็เห็นว่าเอ๊ะ
ก็
สมมติว่าถ้าเกิดว่า
หลับ
ครับ
เราดื่มสุราแล้วจะไปตีให้เราไปตีกับคนอื่นอ่ะเราไม่ตีหรอกเพราะเราเดินก็จะไม่ตรงนะ เลยบอกว่าอีตอนที่มันอันตรายที่สุดสำหรับปราโมท
ครับ
อาจจะมากเกินไป
นะไม่ใช่ตอนเมาแต่ตอนไม่เมาอันตราย
คือมันช่วยสันทนาการ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้เมาแล้ว คิดไม่ออกว่าตัวเองอยากใจกล้าไปสู้กับเขายังไงในเมื่อ ใคร
มันยังมีมันเลย feel นั้นไปค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ใช่สงสัย
มันเลย feel ที่ใจกล้าแล้วก็สู้แล้วก็แบบฮึกเหิม
เขา
โอ้โหอันนี้
คำพูดอย่างเงี้ยเข้ามาไหมโดยมากดื่มสุราในใจมันจะกล้าแต่บางคนดื่มสุราแล้วอยากจะร้องเขาจะบอกว่ามีอะไรมีผสมเลือด
หก
ร้องไห้
สัตว์หกประเภทใช่ไหม
เลือดสัตว์หกประเภท
บางคนกินเหล้าแล้วนอนสบาย
สบาย
เกลียกกลั้วใต้ถุน
เว้นก็จะท่องเว้นก็จะท่อง
<laughs> อยากเยื่ออยากใยทั้งอึทั้งอะไรก็สบายเลยใช่ไหมนี่ก็มีอยู่แต่ทอดใครไม่ได้หรอกเพราะเมาแล้วมันเหมือนหมูเหมือนหมาเขาว่านะ
มีอยู่หกประเภท
บางคนเมาแล้วก็อะไร
ร้องไห้
ร้องไห้ บางคนก็นอนไม่รู้เรื่องบางคนก็ สกปรก บางคนก็อะไร ท้าตีท้าต่อย
ทะเลาะ ทะเลาะ
นักเลง
เลือดเสือ
บางคนก็ผ้าผ่อนก็ ถอดทิ้งในหมดใช่ไหมมันไม่อายมัน
ไม่มียาง
เลือดเสือ
ครบหมดหมดแหละบางคน
คือมันมี
แต่คันให้มันชัดอะไรเข้ามาโดยมากก็คือ
หกชนิด เข้าไปอยู่
ผมเลยไม่ได้ไปดื่มเหล้ากับเขาผมไม่เห็น ลองไปดื่มดูแล้วมันไม่เห็นความดีอะไร
เว้นก็จะท่อง ตรง
ผมเลยดื่มเหล้าไม่เป็นเลย
กินเหล้าโหดอะไรจริง
สูบบุหรี่ก็สูบไม่เป็นไปสูบแล้วมันดูที่มันสูบแล้วมันดียังไงมันก็ไม่เห็นมีอะไรมันไอแค่ๆมึนๆงงๆ
ไอ้แค่
ไม่มีความดีอะไรเลยในนี้เลย
ไอ้คนที่สูบเข้าไปมาทำให้โปร่งโล่ง
สูบบุหรี่ก็ไม่เป็นกินเหล้าก็ไม่เป็น
ก็สรุปตรงนี้ว่า
ทำอบายมุข
อันคนชั่วทำดี
ยาก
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 อันคนอะไร
อัน
อันคน
คนดี
ดีทำ
ดี
ทำ
ชั่ว
อะไรคำพูดกับ
ดีง่าย
ยาก
ปราโมทย์ก็อยู่ในประเภทที่ อันคนดีทำชั่วได้ยาก
ได้ยาก
เราก็ไม่เคยอะไรก็ไม่เคยทำแล้วไม่ดีทักอย่างปราโมทย์ที่ยกมาใช่ไหมแต่ว่าอยู่ในเกรดนี้ เกรดคนดีทำชั่วไม่ขึ้น
มันไม่ไปลงร่องนะมันไม่ไปลง
กินเหล้าก็ไม่เป็น นะ
คนชั่ว
บวชดีแล้ว
ทำดีได้ยาก
บวชเพราะอานิสงส์การบวชด้วย
อันคนชั่วทำดีได้ยาก
มาถูกช่อง ถ้าปานนี้ไม่ได้บวชก็ไม่แน่เหมือนกันเนี่ย
อืม
ดีทำชั่วได้ยาก
ใช่
แล้วอะไรอีก
ทำดีได้ดี
มีอะไรอีกไหมเสริมไหมเพิ่มไหมไม่เพิ่มก็
ถาม
จบแค่นี้นะไม่มีถามไม่มีคุยแล้วพักผ่อน
พระใหญ่จะถามเจ้าค่ะ
ขอคำอธิบายเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เชิญไป หมายว่า
หน้า128 เนี่ยค่ะบรรทัดที่2สัปปุรุษเจ้าค่ะ
โอเคได้ ฮะ
สัปปุรุษ
สัปบุรุษก็คือ
สัพ
เป็นบัณฑิตที่เขาเรียกว่ามีสัปปุริสทานนะบางครั้งเขาเรียกว่า
สัพพุริสทาน
บางคนอ่านอย่างนี้นะสัตตบุรุษ
บุรุษ
นี่ผิดนี่แปลว่าผู้ชาย7คนเพราะสัตตะแปลว่า7ต้องอ่านว่า
เจ้าค่ะ
มันคนละคำกัน
สัตบุรุษหรือสัปบุรุษอันเดียวกันเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นของผู้ที่เป็นบัณฑิต
สอปอใช่ไหมคะสอไม่กาดปอ
ใช่ใช่สัปบุรุษหรือสัตบุรุษใช้ได้กันได้นะ
แล้วถ้าสัปปะตัวเดียวตรงนี้มีความหมายไหมคะ
ก็
สัป
อันเดียวกันนะสัปบุรุษหรือสัตบุรุษอันเดียวกันใช้แทนกันได้
ห
เป็นบัณฑิตเป็นบัณฑิต
มายถึงว่าถ้าเราแยกศัพท์เนี่ยค่ะ สัปปะ
สะได้แต่ถ้าสัตตะแยกไม่ได้
กับบุรุษและสัปปะเนี่ยคืออะไร สัตตะนั่นคือ
เจ็ด
เจ็ดคน
มีใช้ใช่ไหมคะ
มี
สัตตบุรุษ
ที่จริงเขาเขียนน่ะเขาเขียนถูกแต่เวลาเราอ่านจะอ่านผิดโดยมาก
เป็นบุรุษทั้งเจ็ด
สัตบุรุษ
เหมือนบางครั้งคำบางคำนี่เขาก็ใช้ในสองคำเช่น สมติหรือสมมติอย่างนี้นะ จริงๆถ้าจะให้ถูกเนี่ย
สมมติ
แต่ละสมัยก่อนเขาเรียกว่าสมมตินะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสมติอะไรนะ
สมมติ
แต่ว่า
ก็ว่ากันไป
หลวงพ่อพระเทพท่านบอกว่าให้อ่านสมมติ
บางที่ก็บอกว่าใช้ทั้งสองอย่างนั่นแหละเพราะมันเดี๋ยวนี้นะ
สมมติ
ราชบัณฑิตบางที่ก็บอกว่าถูกทั้งสองอย่าง แต่ที่ไอ้นี่ผิดแน่นอนคือ
สัตตะ
สัตตบุรุษนี่
สัต
อ่านผิด
บุรุษเจ็ด
ต้องอ่านว่าสัต
สัต
บุรุษ อย่าตะตัวนี้ยังไม่ออกเสียง
อ้าว
สัตบุรุษ
อ๋อ
หรือว่าสัตบุรุษก็ใช้ได้อันเดียวกัน
แล้วคำว่ากัลยามิกสัตบุรุษสัตตบุรุษอะไรเนี่ยค่ะ
สัปปะกับกัลยา
ต่างกันยังไง
กัลยาณ
มิตร
กัลยาณมิตร
มิตรก็มิตรก็มีมิตร
สัตบุรุษ
ก็เป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรนะ
สัตบุรุษ
พวกกัลยานี่แปลว่าสวยงามดี กัลยาเช่นกัลยาณธรรม ธรรมที่ดีหรือกัลยาณังวาปาปะกังวาไอ้ธรรมที่ สิ่งที่เป็นบาปก็ดีสิ่งที่เป็นคุณก็ดีก็ได้นะ
ถึงจะดีๆตรงนี้นะ
คำว่าสัตบุรุษที่จริงก็คือบัณฑิต
บัณฑิต
ใช้แทนบัณฑิตได้ผู้ที่มีความรู้มีความสามารถ กล่าวยกย่องสรรเสริญมีพุทธเจ้าเป็นต้นก็ยังมีนะ คำว่าสัตบุรุษเนี่ยมีเจ้าเป็นต้นก็ได้
เป็นกัลยาณมิตรแสดงว่าสัพบุรุษนั่นแหละถ้ามาเป็นมิตรกับเราก็เป็นกัลยาณมิตร
คำว่า ใช่ เป็นศัพท์เป็นเท่าไหร่เป็นศัพท์แสงทางภาษา เดี๋ยวเรียนจบนี่ก็เรียนบาลีต่อ <laughs> จะได้มีภาษาแตกต่าง โอเคสมควรเก็บเวลาเพื่อมีเวลาพักผ่อน
อีกคำหนึ่งเจ้าค่ะหลวงพ่อไหนๆถามแล้วนี่นอกรายการตรงนี้ไม่ใช่
นะ
อภิธรรม เมื่อก่อนได้ยิน เพียงแต่ว่า เวลาพระจะ ยถาสัพพีให้เตรียมกรวดน้ำให้รับพร แต่มาหลังๆบาง ที่ก็จะมีคำว่าตรวจน้ำป้าใหญ่ก็เลย
กรวดน้ำตรวจน้ำ
เรียนถามว่า
กรวดน้ำ
สองคำนี้ใช้แทนกันได้ไหมครับ
ได้ มันเป็น
กรวดน้ำตรวจ
จริงๆมันไม่มีที่ไปที่มานะครับว่าตรวจน้ำกรวดน้ำเนี่ยนะ มีแต่ในหลักฐานก็ว่าหลัง
หลังน้ำ
ทักทักษิณาทกใช่ไหมนะ
ทักษิณา ทักษิณา
หลังน้ำ
หลังทักษิณา
เจนิสิ
ทักษิโน
ทัก
หลังทักษิณาทก
โน
ทักษิณา
ก็คือกรวดน้ำนั่นแหละเราไปแปลภาษาไทยว่าน่ากรวดน้ำหรือ
เป็นภาษาไทย
อะไรนะกรวด
กรวดกรวด
ตรวจน้ำ
ตรวจน้ำกรวดน้ำเลยนะ
กับตรวจ
อย่างบ้านนอกเขาเรียกกรวดน้ำ
มันเป็นภาษาที่เรานิยมใช้กันอีกหลายๆคำที่เป็นภาษา
ภาษา เรียกตรวจ
อีสานอีสานหยาดน้ำ
พูดแต่ภาษาหลักศัพท์จริงๆมัน ไม่มีนะมันภาษาเดิมเป็นภาษาพูด
หยาดน้ำ
หลังน้ำสัง
มันผันมาป่ะจาก
จะไปใช้ว่ากรวดน้ำสังนี่ก็
คนโบราณเขาเรียกควาย
ไม่ได้นะ
นะ
ความจริงต้องอ่านว่าควาย
หยาดน้ำอีสาน
อย่า
หยาดน้ำก็ได้ยินนะกรวดน้ำก็ได้ยิน
ให้เรียกควายเรียกไม่ได้
หยาดน้ำก็มาจากไหนก็ไม่รู้แต่มันเป็นภาษาที่เราพูดกันตาม
คน
ภาษา
หยาด
อีสาน
ถิ่นบ้างภาษ
น้ำ
อีสานคนอีสานหยาด
หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศล
านิยมบ้างนี่นะ แต่ที่ตามหลักบาลีเขาจะหลัง
ทักษิโนทก
ทักษิโนทก
ซิโนทก
หลังทักษิโนทก
นั่น
ก็ทักษิณาก็มาจากการให้ น้ำให้ คือเขาสันนิษฐานอย่างนี้ว่าอันไหนที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ๆเวลาให้อย่างในหลวงที่จะให้ของใครเอานี่สมมติว่าให้โดนมือนะมันยกไม่ได้ทำไมนะหรือ พระเวสสันดร ยกช้างให้ตะพราหมณ์ก็เอามือมาเอาน้ำสักไปหรือเอาไปให้ช้างนะ หรืออะไรอีกในหลวงพระราชทานสิ่งอะไรที่มัน เหล่านี้นะเขาหลังทักษิโนทกก็ใช้กับ
หลังทักษิ
เป็นราชาศัพท์ซะโดยมาก
คือ ความหมายก็คือให้น้ำเนี่ยเทลงไปที่พื้นปุ๊บ น้ำที่ลงพื้นไปแล้วเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้
ให้ธรณีเป็นพยาน
คือให้โดยเสียสละโดย ไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่หวังเอาคืนเนี่ยเขาจึงใช้ตัวนี้เป็นตัวแทน
นี่คือเราแปลความเข้าใจของเราจริงๆเขาไม่ได้มีแปลไว้อย่างนี้หรอกคือว่า มันเป็นคำที่ไม่ได้
เป็นค่านิยม
เป็นค่านิยมประเพณีค่านิยมเคยทำมา
สมัยนั้น
ประเทศอื่นๆพุทธศาสนามันก็คงงงกันไทยทำไมมันมีอย่างนี้ด้วยกรวดน้ำเอ้ย แค่เดี๋ยวนี้ใช้เหมือนกันหมดในพุทธยาผมเห็นไอ้พระเวียดนามก็เอาไว้แต่ก่อนไม่เคยทำเนาะ ไอ้ศรีลังกาอินโดนีเซียก็เอาด้วยตอนนี้นะเหมือนกันเหมือนไทยเป๊ะไทยเอาประเพณีเหล่านี้ไปใช้เยอะนะ
หายคน
ไม่เคยทำก็ทำเดี๋ยวนี้นะ แบบกวดให้พรนี่เดี๋ยวนี้แต่ก่อนก็ไม่มีให้พร ไทยเท่านั้นที่ให้พร
ไทยนักผลิต
นักผลิตมากเลยนะอะไรใหม่ๆเลย เราไประดับสากลนะเราจะเห็นว่า คนไหนที่หนักในประเพณี คนไทย พิธีรีตองมาก
ธรรมเนียม
ไปบวชก็โอ้ยมีการแห่นาคเขาเฮ้ยมันต้องแห่ด้วยนะไอ้บวช โกนผมใส่เสื้อขาวเดินเป็นขบวนเอาผ้าไอ้แขกไอ้ศรีลังกาใช่ไหมก็มีเขาไม่ถือแบบคนไทยนะเอาตั้งบนหัวนี่แหละทั้งบาททั้งไอ้สบงจีวร ก็แห่เพราะคนไทยพาแห่ทำเข้ามาเห็นคนไทย มันแถวๆนั้นแล้วก็มันก็เห็นของแปลกๆใหม่ๆที่ นานาชาติเขาทำว่าอันไหนมันเป็นประเพณี
ประเทศไทยนะอย่างแต่ละภาคก็ทำไม่เหมือนกันอีก นี่
แห่ช้าง แห่นาคแห่ช้างแห่ม้า
แต่ช้างนี่มันลูกแก้วอย่างนี้นะทางไทยใหญ่ก็ โอเคเนาะไปไหว้พระกัน
สัพเพสัตตา สัตดาโหนตุ สุขชีวิโน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงเถิดอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันคนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหนขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของฉันทุกท่านเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอความเคารพอาจารย์ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์หลวงพ่อ อาจารย์ครูบาอาจารย์ อนุโมทนาบุญขอบคุณ อนุโมทนาบุญ
กลับบ้าน ร่าเริงเลย กลับบ้านร่าเริงเลย พอได้กลับบ้านดีใจขนาดนี้เลยเหรอ
ผัดนี้อยู่ตรงไหนบอกครับ